สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้คุณย่าจะชวนมาทำชาเขียวปั่นนะคะ ใช้ชาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นั้นนะคะเราก็เติมน้ำร้อนไปค่ะ ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แล้วเราก็คนค่ะ ตัวชาเขียวนะคะ ละลายค่ะ ให้ละลายดีนะคะ ไม่ให้เป็นก้อนนะคะ ข้นหวานที่ สามสิบ มิลลิลิตร แล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นมสดรสจืด สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ไซรัปชาเขียว ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ นี้นะคะ เป็นรสชาติที่เข้มข้นค่ะ เราก็ใส่น้ำแข็งไปนะคะ จากนั้นเขียวลงไปเลยนะคะ ในโถปั่นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปั่นเนี่ยนะคะ เราใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีอะค่ะ หรือที่เราชอบอะนะคะ คุณย่าก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายไหมคะ แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชาเขียวปั่นค่ะ พอเราได้ชาเขียวปั่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราเตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตามด้วยไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาเขียวปั่น ราดไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ชาเขียวปั่น ราดด้วยไอศครีมช้อคโกแลค สำหรับใครที่ชอบชาเขียวนะคะ ต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยละค่ะ ช็อกโกแลต ผงช็อกโกแลตนะคะ อีกนิดหน่อย สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ